สวัสดีครับ ผม นายกำพลเฉลิมเลี่ยมทองผู้ใหญ่บ้านบ้านรวมมิตรครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ดีที่ได้เปิดกาดกะเหรี่ยง ของหมู่บ้านรวมมิตรสองหมู่บ้านนะครับ คือหมู่บ้าน บ้านรวมมิตรกับหมู่บ้านคอยวดำครับ ตอนนี้เวลานี้ก็อยากจะ เชิญ มา ดูมาชมเกี่ยวกับร้านค้าต่างๆในเวลานี้นะครับ ก็คือว่า การก็เขาเริ่มตั้งแต่ หลายวันแล้วเขาได้จัดเตรียมได้อูกับ กลุ่มสตรีกลุ่มทอผ้า ที่ได้ คิดว่าน่าจะเปิดกาดกะเหรี่ยงรวมมิตรครับ ก็เลย ต้องจัดกิจกรรมขึ้นมาเพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจของหมู่บ้านรวมมิตรที่เคยเป็นการท่องเที่ยวมา ช่วงนี้ก็เงียบเหงาก็เลยจะต้องมีการ พัฒนาใหม่และก็ส่งเสริมเศรษฐกิจใหม่ครับในร้านค้าต่างๆของหมู่บ้าน ครับเวลานี้ก็คงจะเป็นของกลุ่มทอผ้านะครับ ของหมู่บ้านโนมิตรครับหมู่บ้านคอยวดำที่ได้จัด สรรในเรื่องของ การทอผ้า นะครับ นี่คือการทอผ้าของกะเหรี่ยงบ้านโนมิตรอันนี้จะเป็นพืชผลธรรมชาติที่ได้ออกมาจาก ในสวน และก็ในป่าครับผม ครับแล้วนี่จะเป็นเกี่ยวกับของ การจักสานของ กะเหรี่ยงนะครับ ของกะเหรี่ยง ที่ได้ทำกิจกรรมมาครับผม นี่ก็จะเป็นผักอของน้องๆที่ได้ปลูกผักเนาะเพื่อจะสร้างรายได้ให้กับ น้องๆที่จะมีรายได้ในการเรียนนะครับผม นี่จะเป็นเกี่ยวกับ ของกินขนมต่างๆนะครับ นี่จะ หา เปิดวันนี้ครับแต่วันเสาร์ทุกเสาร์จะมีการในการที่จะขายครับนัดหมายกันไว้นะครับ ทุกวันเสาร์ครับผม เวลาตั้งแต่ประมาณ แปดโมงเป็นต้นไปนะครับ จนถึงประมาณ สิบแปดนาฬิกานะครับ นี่คือจะเป็นผักต่างๆในป่าเลยครับ นี่จะเป็น เกี่ยวกับขนม ของเยาวชนกิจกรรมของเยาวชนที่มาร่วมในวันนี้นะครับ มีจะมีการแสดงของชนเผ่า ของกะเหรี่ยงนะครับจะเป็นอนุชนของเยาวชนครับมีกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นในการห้องเพลงก็ดีของกะเหรี่ยง ตอนเย็นก็คงจะมีการขายผักขายอย่างต่างๆเนี่ยนะ การแสดงก็คงจะ มีอยู่ช่วง อาจจะเป็นช่วงเช้าหรือช่วงบ่ายครับ ครับ นี่จะเป็นขนม <laughs> ของอ่า สตรีของหมู่บ้านรวมมิตรเขามีอยู่หลายชนเผ่าด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นชนเผ่าอาคากะเหรี่ยง แล้วก็คนพื้นเมืองจะเป็นม้งก็จะอยู่ด้วยกันนะครับ อยู่ร่วมกัน
กี่หลังคา
ทั้งหมดได้ประมาณประมาณสี่ร้อยกว่าหลังคาเรือนครับผม ครับ
อยากจะนับถือศาสนาคริสต์นะครับ
ส่วนใหญ่นับถือศาสนาคริสต์ครับผม อาชีพหลักก็คือในเรื่องของการเกษตรไม่ว่าจะเป็นปลูกข้าว ข้าวโพด แล้วก็ปลูก ยางพาราสับปะรดครับผม
ผลิตภัณฑ์ของชุมชนมีอย่างครับ
ผลิตภัณฑ์ของชุมชนก็คงจะมีอยู่หลายชาติพันธุ์เนาะหลายชนเผ่าไม่ว่าจะเป็นของกะเหรี่ยง ไม่ว่าจะเป็นของอาคา ลาหู ม้ง ไทยใหญ่ครับผม คนพื้นเมืองก็มีครับผม ครับผ้าทอก็เป็นผลิตภัณฑ์ ครับผม ก็ถ้าเป็นอาคาก็คงจะเป็นการตักเย็บนะครับ จะมีเผ่ากะเหรี่ยงอาคา ลาหู ม้งไทยลื้อไทยใหญ่ คนพื้นเมืองก็อยู่ร่วมกันครับผม
ด้านการท่องเที่ยวเป็นนี้ครับในบ้านเขาที่มีการบริหารเรื่องการท่องเที่ยว
การท่องเที่ยวก็คงที่ บริการอยู่ทุกวันนี้ก็คงในเรื่องของอ่าท่องจ้างชมรมกะเหรี่ยงบ้านรวมมิตรนี่คือเป็นกับทัวร์จ้าง นะครับ ก็อยากจะเชิญชวน ในการที่จะมาขี่จ้างช่วงนี้กับบรรยากาศดีร่มเย็นครับ สองก็คือในเรื่องของในด้านการเกษตรก็ ชมได้นะครับ มันจะเป็นวิถีชีวิตจริงๆในหมู่บ้านเลยนะครับ และจะมี เรือเรือคายักนะที่นำเที่ยวในล่องแม่น้ำกกนะ แล้วจะมีเรื่องอของ เอ ที วี นะคือรถจะพาไปชมวิวตามธรรมชาตินะครับ
โอ้ยนึกว่าไหนจะแลบางไทรนะ
ครับ